น้องรจนาฝาก เอาขนมมาฝาก เออลองให้น้อง น้องนุ่นกินเบิ่งนะจักว่ามักบ่จัก คือว่ามักช็อกโกแลตเพิ่นว่า บ่ได้มาดนไผพี่น้องก็เลยซื้อช็อกโกแลตมาฝากเพิ่น
เช้าขึ้นวันจันทร์ตอนเช้าเพิ่น
วันจันทร์ตอนเช้าอ๋อ คันมาทันสิมายกซอยนะ <laughs> อ่า
สาธุค่ะ
สิมาถกซอย เด้อ มีผู้หนึ่งบ่บ่ให้มาซอยเจ้าบ่
โดย
คนบ้านใด
บ้านนี้แต่ว่าบ่แม่นบ้านนี้
โอ้
เพิ่นหาแค่มาอยู่ซื่อ
ลาวนำบ่แม่นคนบ้านนี้แต่มาอยู่บ้านเฮา
ๆโดย โดยมาเอาเมียในนี้
เออ
อบิดเพิ่นก็บ่
อ่ะรุ่นรุ่นรุ่น
เอาเอื้อยสิไปแล้ว
เสียอยู่นะนี่ฮะ
อ่าเชียร์อยู่
นั่นนั่นบ่ขึ้นรถค่ะ
<laughs>
อันนั้นบ่คนขึ้นรถเป็นค่ะเอาขึ้นได้ดิเอาบ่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 มีไฟห่วงเป็นเป็น
<laughs> เอ้
นี่นี่ขึ้นขึ้นนั่งนี่บอกงามๆเดี๋ยวไอายไปเบิ่งนำ
ขึ้นนั่งบ่นั่งมาให้บ่เบิ่ง ไอ้เบิ่ง
ป้าที่โท
นั่งบ่นั่งบ่นั่งบ่เออขึ้นนั่นนั่นอันนี้
เออนั่นแหละหนึ่งสองสามเออ
ที่บ้าน
แม่จีจำให้อยู่นั่น
นี่ไปเลยป้าโท
เออ เยอะเยอะเยอะ
โอ้ย
พูดแน่ไปใส่บ่าว
สบายทางนี้
ดีๆนะเฮ้ย
บ่ได้เห็นกันดนเลยพี่น้อง อ่ะ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องลุงป้าที่เคารพเช่นเก่าเช่นเคยเบิดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวนง บ่ได้มาหาน้องรจนา น้องพดน้องนุ่น แม่น้องแม่แดงเนาะเอื้อยแดง วันนี้ก็เลยมาแต่เช้าให้พี่น้องก่อนสิ ไปหา ตู่คูณยายคูณให้พี่น้อง ก็เลยมาเยี่ยมยามถามข่าวให้พี่น้องไป ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะไปพี่น้องขอมกขอบใจขอบพระคุณพ่อลุงป้าที่ให้กำลังใจมาโดยตลอด ทั้งคอมเมนต์ทั้งกดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณหลายๆ ไปไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน อ่ะไปพี่น้องป้าจะมีรถถีบแล้ว
เลย
สิได้ไปโรงเรียนแล้วสันเป็นนี่
บอกบานได้ได้รถถีบแล้ว
อืม ถีบเป็นแล้วบ่
เป็นแล้ว เป็นแล้ว
เป็นแล้วเออ สบายดีเอื้อตอนเช้า
สบายดี
โดย
และสบายดีสบายดี
สบายดี อ่าพาไปเบิ่งพาไปเบิ่งรถถีบไป
เอาอย่าเต้น อ่ะพาไปพาบ่าวไปลงรถถีบด้วย
ไปเบิ่งรถถีบนี่
ย่างย่าง
ของมักจะได้นี่
ไปย่างย่างไปไป
ซื้อมาต้อนเลยไปพี่น้อง
รถถีบย่างมาเลยพวก
ซื้อมาต้อนแล้วก็แช่แข็งไว้คืนนี่ <laughs> เพราะว่ามันเป็นช็อกโกแลต
เอามาเอามา
ถ้าบ่แช่แข็งไว้มันสิละลายไปพี่น้อง
เอามารถถีบเอามาพี่
ผู้ใดเนาะที่เป็นนี่อย่าว่าติจูงเด้อ อ่า น้องพดเด้ที่เป็นแล้วบ่
ออกมาวัดสบายดีคนก้อนเลยไว้
เอ อ น้องรถนี่ที่เป็นอยู่เฮ้ยพี่น้อง
สบายดี
โดยสบายดีน้องรถนะ สบายดีน้องพด
สบายดี
โดยเอาก้อย เจ็บบ่ลอย บ่มีไห้นะพวกนี้ <laughs> เออมีแต่หัว เออแต่
เอาไปนี่ลูกเอาไปเลย
เอ้า น้องรจนาผัก เอาขนมมาฝาก เออลองให้น้อง น้องนุ่นกินเบิ่งนะจักว่ามักบ่จัก คือว่ามักช็อกโกแลตเพิ่นว่า บ่ได้มาดนเพิ่นพี่น้องก็เลยซื้อช็อกโกแลตมาฝากเพิ่น อืมกินเบิ่งน้องนุชน้องพด กินข้าวแล้วบ่ กินแล้ว
ยัง
เออยังบ่
อันนี้
เออ
แม่ยังไม่ทันได้กินข้าวจ้ะ
นี่ท่านกินข้าว เออ แกลองเบิ่ง
แข็งเหียนตัวเก่า
อืมจ้ะ แซ่บบ่เบิ่งเบิ่งใกล้ๆกัน นี่
บ่พอ
กินกินกินให้เบิ่งแหน่ เออ เป็นจั่งใด แซ่บบ่ ฮะ แซ่บบ่น้องรถ
เด็ด
อืม กินแล้วก็บ้วนปากเด้อ <laughs> บ่บ้วนบ่ได้เด้อมันติดแขวเออ จะไหนแขวแมง อันนี้คือวิธีของฝรั่งเพิ่นว่าคันกินแล้วก็บ้วนปากบ้วนแห้งๆแล้วก็ มันก็สิหลุดจากแขวมันจั่งบ่เป็นแขวแมง อืม ยังได้แต่น้องพด อืมอย่าทิ่มถุงเด้อ จะไหน
คุณไปทิมอยู่นั่น
เบ้ยเอื้อยเอ้ยน้องบอกพูนไปทิ่มอยู่พูน หวานบ่หวานอยู่บ่
หวาน
หวาน เป็นจั่งใดแซ่บบ่
หวาน
หวาน เออโอเคโอเคให้พี่น้อง ปาดโต ถือว่าใกล้สิ โอ้ ไม้เพิ่นนี่ก็มาครบแล้วบ่ลอย มาครบหมดแล้วบ่
อืมโดย
โอ้ ใกล้ เมื่อใดเพิ่นยกเรือนเพิ่นบอกบ่
อืมคือว่าสิ
ฮะ
ประมาณวันจันทร์บ่
วันจันทร์โอ้ เออๆวันจันทร์เนาะคือว่าเสาป๊าเสางามเด้เนาะ
โดย
ป๊าตะสูงก็สูงแต่สิได้เรือนงามแล้วน้องรถนี่น้องนนท์สิได้เรือนงามแล้วเออสูงๆเลยบัดนี้สองสี่หกจักเสาร้อยเก้าบ่
โดย
เก้าเสาไปไปเนาะป๊าดตะงาม
จังไหนขึ้นจังไหนลงแมวนี่ก็ได้
ๆอืมมันหิวข้าวบ่จัก
มา
บ่เออเก้าเสาไปไปเนาะมื้อนี้ช่างเพิ่นมาเฮ็ดอยู่บ่หรือเพิ่นมาคุมื้อช่าง
อืมบ่รู้
โอ้มาแต่สี่มื้อมื้อสิเฮ็ดพู้นเลยเนาะ
ลางเทื่อก็มาเนาะ
อืม
เราก็ยังบ่รู้เทื่อ
น่าจะวันเสาร์วันอาทิตย์แหละเพราะว่าก่อนสิยกได้นี่มันก็ต้องเฮ็ดโครงเฮ็ดอิหยังคักแน่ล่ะขุดขุมขุดนี่โอ้เดี๋ยวบัดมือยกสิมายกคือสิมาทันอยู่ดอกเราเรือนใกล้เออสิมายกซอยบ่มีหยังซอยเอาเหือเอาแรงแหล้วซอย <laughs> เห็นเขาเจ้ายกเสาเรือนแต่ละหม้องนี่ป๊าดตัวหนักอยู่เด้อคันเสาแบบนี้สามเสานี่บ่รู้ว่ามันสิยกพร้อมกันสามเสาหนักได้ลอยเออพร้อมกันได้ยกขึ้นค้ำบัดนี้โอ้ยเห็นเขาเจ้ายกหลายคนก็ม่วนอืมไม้มาครบแล้วแพ่พี่น้องเออคือว่าตอนนั้นมีแบบว่าอิหยังเกาะมีผู้หนึ่งบ่บ่ให้มาซอยเจ้าบ่
โดย
คนบ้านใด
บ้านนี้แต่ว่าบ่แม่นบ้านนี้
โอ้
เพิ่นหั้นแค่มาอยู่ซื่อ
ลาวน่ะบ่แม่นคนบ้านนี้แต่มาอยู่บ้านเรา
ๆโดย โดยมาเอาเมียในนี้
เออ
แล้วบิดเพิ่นก็บวชเป็นพระแล้วเพิ่นก็สึกออกเอาเมีย
โอ้แสดงว่าเพิ่นเคยเคยบวชพระ
โดย
เออรู้รู้เพิ่นคักแน่รู้จักเพิ่นบ่
โดย
อืมเออก็อย่าเพิ่นบ่บอกบ่อันนี้ก็ได้เดี๋ยวสิถามหลังไมค์ว่าผู้ใด <laughs> โอ้จั่งซี้ก็เป็นเนาะเพิ่นเพิ่นไปบอกหยังเกาะไปบอกอันบ่าวเอ็นหั้นเนาะ
โดย
อืมแล้วบัดนี้พ่อบ้านเพิ่นก็สิบอกเขาเจ้าบ่จัดการให้แล้วบ่อืมแทนที่สิยินดีนำเนาะอืมเห็นคนเห็นน้องบ่มีเห็นคนทุกข์คนยากแทนที่สิยินดีนำดีตนสงสารเพิ่นว่าบ่ให้ซอยจั่งซี้ก็มีไปพี่เนาะเออ
สวัสดี <laughs> สบายดี
สบายดีโดยสบายดี
โดยโดย สบายดีพี่น้อง
สบายดี
โดย
สบายดี ไปดี
สบายดีสบายดีน้องรจนาสบายดี
สบายดี อืม
น้องนุ่นแม่นบ่
น้องพดได้ลูก
อ๋อน้องพดอยู่ทางเลยเด
อื้ม
เต็มเครื่อง
สบายดีก็ลูกสบายดี
เต็มเครื่องไปโรงเรียนแล้วบ่สบายดีเด้ออยู่ทางเทิง
เออ
สบายดีกัน
โดย
เพิ่นได้ไปโรงเรียนแล้วบ่
เตรียมตัวไปโรงเรียนหมู่น่ะ
อ๋อ
เออ
เตรียมตัวไปโรงเรียนแล้ว
เอ้ย
ดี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 
อ่าได้รถถีบคันใหม่เนาะนี่
มีแต่คันงามๆหยังวะ
แม่นแม่นของอันน้องน้องนุ่นบ่นี่น้องนุ่น
แนะนำแนะนำลูก
รถถีบจะบ่
โดยค่ะ
ให้อ้ายยืมหน่อยติ
อืม ยืมได้บ่
ยืมได้บ่
สิยืมไปเมืองชลนี่ได้บ่
<laughs>
ได้บ่
เออ
อ่า
หรือสิให้ยืมรถเอ้ยเอ้ยรจนา
ได้บ่
หึ
ได้ให้น้องพดฝึกขี่รถตัวใหญ่โลดจั่งไปไวฮอดโรงเรียน
ให้ให้บ่าวยืมบ่
<laughs> ให้ยืมบ่
ให้ยืมบ่
เอาว่าดีๆว่าดีๆ
คันเลยเด้สิให้ยืม
ให้ได้ให้คันใดคันใดคงเจ้าซะบอกบ่าวเด้
คันสีแดงนี่นะงามได้ยืมคันนี้นี่นะ
อ้า อืมคันสีแดงนี่แหล้ว
ใช้คัน
<laughs>
เห็นคือเขาสอน
เออ
วันนั้นเด็กเขาขี่ขี่รถถีบไปโรงเรียนบ่ไปฮอดโรงเรียนซ้ำ
ยืม
อื
เออ
ม
เขาจะออกรถ เตรียมตัวไปโรงเรียน
เป็นรถถีบ
เฮ้ย
แน่แน่
งามน้อง
อยู่ทีม
โอ้
น้อง
ถง
รถถีบไปโรงเรียน
นุ่นครับเป็นอยู่ว่าน้องนุ่น
เออ
เป็นแล้วเป็นแล้ว
เป็นแล้วโอ้ครับเออเออไอ้เบิ่งหน่อยติ
เป็นแล้วเป็น
ขี่ให้เบิ่งแหน่
เป็นเด้เนาะ
อ่ะขึ้นขึ้นขึ้นถีบไป
ถีบให้เบิ่งแหน่นะ
เห็นแต่อยู่ในซ่องแม่บุญอยากเห็นพ่อบ้างอยากเห็นอั่น
แดง
น้องนุ่นขี่รถถีบให้เบิ่งเด
อืมอยากเบิ่งตัวจริงเป็นอีหลีบ่น้อ
้
อ่ะถีบทางนู้นถีบลองถีบดูเป็นนะเบอร์
อืมเป็นแล้วบ่เนาะ
อ่ะเป็นด้วยใช่ว่าเป็นมาไหมฮะ
เป็นนอน
<laughs>
ขึ้นนอน
เป็นนอน
นอนได้
ขึ้นนอนได้
ขึ้นนอนได้เออลงค่อยและแฮ่งง่าย
นอนได้โอ้
อ่ะขึ้นอ่ะขึ้นแล้วมึงดูขึ้นมึงดูให้เบิ่งดู
<laughs> เออ เออ
ขึ้น
เครื่อง
อ่ะเว้าดีๆพดอยู่ทางพดอยู่ทางไหนพด
อืม
อืม
อยู่ทางหน้า พดอยู่ข้างหลังมันเป็นคนถีบมัน
โอ้คนที่สอนเอ้ยก็ได้เนาะ
เออ โอ้
เก่งเก่งเก่ง
ให้เขาขึ้นให้ตี
เก่งแล้วซั่น มีคนสอนให้
เอ้ยเอ้ยขึงให้นำบ่
เอาเอ้ยขึ้นฮะ
นี่
เอาดีๆเอาดีๆเอายืนดีๆอย่าดิกระดัก
<laughs> น้องนุ่น
อืม
น้องนุ่นขี่รถถีบเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้อง
ได้รถถีบงามนี่เพิ่นสิได้ไปโรงเรียนแล้วจักหน่อยใหญ่ส่ำนี้ก็ไปได้แล้วฝึก
อืม อืม
คนเก่งอยู่แล้วเนาะ เรียนคราวเดียว เก่งโลดนี่จื่อได้
อยู่แต่ดื้อ
อืม
ไปส่งเขาเขาบอกให้ลงนะมามามาไป
อืม เออ
ไว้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  อันนี้เอ้ยสิไปแล้ว
นี่ เอ้ยไปเด้อ
เบิ่งเอ้ยรถ สิถีบ
ขึ้นเลยขึ้นเลยน้องนุ่น
เอาถีบบ่เป็นเฮาฮะ
บ่
เอาถีบบ่เป็นใด
เป็น
อ๋อ
น้องพดน้องพด
เออ
เป็นที่จริงเป็น
อ๋อ
บ่แม่พด
น้องรจนาได้ขี่เป็นอยู่
เออ
เป็น
เออ
เป็น
เออ โอ้ยน้องนุ่นสิจัดการแล้วเด้อ
เอาเทียบเทียบนู่น
เอารุ่นรุ่นรุ่น
เอาเวสิไปแล้ว
เสียอยู่นะนี่ฮะ
อ่าเชียร์อยู่
นั่นนั่นบ่ขึ้นรถค่ะ
<laughs>
อันนั้นบ่คนขึ้นรถเป็นค่ะเอาขึ้นได้ดิเอาบ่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 มีไฟห่วงเป็นเป็น
<laughs> เอ้ ย
นี่นี่ขึ้นขึ้นนั่งนี่บอกงามๆนี่
ขึ้นนั่งบ่นั่งมาให้บ่เบิ่ง
เดี๋ยวอ้ายสิเบิ่งนำ
ให้เบิ่ง
ป๊าที่โธ่
นั่งบ่นั่งบ่นั่งบ่เออขึ้นนั่นนั่นนั่น
เออนั่นแหละหนึ่งสองสามเอ่อ
นี
ที่บ้าน
แม่จีจำให้อยู่นั่น
เลย นี่ไปเลยมาโธ่
เออ เยอะเยอะเยอะ
โอ้ย
เอ้
เอาบ่บ่
ย
บ่มันอะไรซื่อๆมันเงียงที่
มันแง่งซื่อเนาะ
เออ
บ่ทันเรามาโอ้ยคนเก่งคือยังเนี่ย
เออ โอ้น้องนุ่นเป็นเด้อ
เออ นี่น้องรถนี่
ดีๆกันดีๆกับเขาค่ะ
น้องรจนา
สบายบัดนี้ไปใช้กะ อืม
นำนำเอ้ยรจนาได้บ่ ไปเลยไปเลยเจ็ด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  ขึ้นดีๆเด้อ
อ้าวดีใจเบิดเนาะ ครึ่งครึ่งร้อยครึ่งน้ำ
ถึงถึงเช้ามันไหม
เออครึ่งเขามันน้ำ
อ่าดีเนาะ
ต้องให้เพิ่น
อาทิตย์ก่อนบ่เลย เอออาทิตย์หม้อ
ต้องให้เพิ่นกินต้องให้เพิ่นลินนั่น มักโยกเยกเป็นและสั่นจังครึ่งเป็น
ถึงเขาบ่ทันได้
เออครึ่งเขาบ่ทันได้
ขาขาก็บ่ถึง ขาก็สั่นขาบ่ยาวนี่
อ่ะ
เบ้เอานั่นได้นะฮะ
เออเออเว้เป็นนั่นแหละ
เบ้
<laughs> เออ
เอาบ่แม่มันอันนั้นมันกินดินทรายซื่อ
เออ
ดินทรายดินทรายเด้ๆบ่เคยพดมาหาพดมาหา
เอาเอาขี่ปั่นเขาเฮือนมานี่ถีบเขาเฮือนจอดเลย ถีบเขาเฮือนจอดเลยบัดนี้
ใช้ไปทางใดเฮือน
เลี้ยว เออเลี้ยวมาทางอ้ายพี่เขาอ่าน้องพดคือเป็นแท้ ฟ้าสบายเบิ่งต้นไม้นี่เด้อ <laughs> โอ้เหลือมาเมาเลยรถเป็น ดิ่วมันงามเว้ย คันแบบนี้แพงอยู่ให้พี่น้อง อืมคันคันดีคันงาม ยังเหลือแต่น้องนุ่นนี่แหละ แม่ฝึก ให้อยู่ตอนนี้
เขาทางไหนเฮือนนะ
เวมาพี่เวมาพี่เออนั่นแหละ
เอาทางเชียงเชียงนั่นแม่เลย
เอาเที่ยงเที่ยง คันขี่เป็นนี่แข่งกับเอื้อยแล้วเด้อไผสิไวกว่ากัน
แข่งก็เอื้อยแล้วแหละนี่ฮะ
เบิ่งทางหน้าติ <laughs> เด้นั่นก็สิได้แล้วก็สิได้แล้ว
อ้าวบัดนี้เนาะ
อืม ทีบมาพี่ทีบมาพี่ น้องพดนี่เพิ่นคือสิเป็นมาแต่โดนแล้วแต่ก่อนบ่มีรถถีบคือเป็นห้าร้อย <laughs> เบิ่งทางเด้อเบิ่งหมานำนั่นเอ้ยสบายแล้วไปโรงเรียนวันนี้พดเอ้ยบ่ต้องย่างให้เมื่อยอืมตะที่ไปเพิ่นน้องใหม่เพิ่นก็พร้อมมาแล้ววันนี้พร้อมมาแล้วโอ้ยินดีนำเอื้อยเพิ่นยินดีนำเอื้อยเพิ่นยินดีนำน้องรจนาไปพี่น้องใหม่มาครบหมดแล้วแปลนกันหลายแล้วไม้ศอกไม้เส้นมีเบิดคือข้าวเส้นยั่วก็มีมาแล้วอืมเมื่อใดเพิ่นยกเอื้อย
วันจันทร์
อ๋อวันจันทร์
วันจันทร์ที่มานี่แหละ
เด้อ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 ก็สิตอนเช้านี้เนาะ
โดย
อ๋อวันจันทร์ก็สิประมาณเสาร์อาทิตย์นี่เพิ่นก็สิมาติดตั้งติดตั้งเสาไว้เนาะติดตั้งโครงไว้
เป็นโครงไว้
อืมเฮ็ดโครงไว้
เป็นโครงให้ยังแล้วก็ยกเสาขึ้นวันจันทร์ตอนเช้าเพิ่น
อืม วันจันทร์ตอนเช้าอ๋อคันมาทันสิมายกซอยนะ
<laughs>
อ่า
สาธุค่ะมาทันมาซอยเชียร์เด้
สิมาถกซอย เด้อสิมายกซอยเด้อวันจันทร์เด้อพอกันไหม
อ อ่าวันจันทร์พอกันไหมเพิ่นโดยจ้าลูก
อืม เออ มื้อนี้วันศุกร์เด้อมื้อนี้
มื้อวันศุกร์แล้วมื้อนี้
มื้อนี้ตัวใดบอกบ่าวแหน่
บอกแม่จะได้มื้อนี้
มื้อนั้นบอกแม่บุญ
อ่ะอ่ะบอกอ่ะอ่ะนั่งลง
บอกตัวใดตัวใดตัวใด
จะได้ จะได้ออกมานี่เลขเลขยังสิออกมานี่บ่ฮู้
บ่ฮู้อืมโอ้กำลังลุ้นเลย <laughs> โอเคบ่เป็นหยังเอาไปพี่น้องก็สิซ้ำนี้ก่อนพอดีมาเห็นไม้ก็เต็มเบิดเลยไปพี่น้องถือว่าเพียบพร้อมมาแล้วพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปพี่น้องอ่าถือว่ายินดีนำเอื้อยเพิ่นสิได้เฮือนหลังใหญ่เบิ่งในเสาก็บักสูงๆเนาะอืมน่าจักว่า
โดย
ห้าหก เมตรเพิ่นบ่จักงามอีหลี
คือว่าสี่เมตรสี่เมตรห้า
สี่เมตรห้าโอ้พอดีเลย
แล้วยินเพิ่นว่าสี่เมตรห้า
โอ้พี่สิเฮ็ดในกะลางก็เรียบร้อย
โดย
ใต้ตารางก็สามารถอยู่สบายเนาะเอาเตียงนั่งเล่นสบายอื
สบาย
มเด้อเด้อเด้อมองหันเลยบ่เอ่ย
โดย
โอ้
ตรงนี้เลย
ฮู้บ่ว่าจักเม็ดห้าเม็ดคูณเท่าใด
เพิ่นว่าหาคูณหกก็ได้ยินเพิ่น้ว่า
โอ ห้าคูณหกพอดีงามเนาะ
น้ำนี่ยังออกคือ
โดย
อืออืออือ
เก่าอยู่บ่น้องรจนา
พอดีงาม
หรือว่าน้ำมันหมดเลย
อืม
บ่มันออก
โอ้ออกปกติเลยบ่
โอ้เออน้ำเป็นจังได๋สร้างเพิ่นมาแก้บ่
สร้างเพิ่นเอาทอมาเพิ่มให้สามทอน
แน่ อันทอทอตัวตัวสูบนี้
ทอใหญ่ ทอโต๊ะสูบหันอันหนึงแล้วก็ทอโต๊ะทางกลางหันลงไปสองทอน
อ๋อ โอ้ โดยโดยโดยหันเห็นเนาะก็แม่นแล้วก็ต้องจั่งซั้นแหละ
ก็ ก็ออกมันก็ออกเสมอในบ่ได้ขาดคือแต่เก่าพวกมันขาดแต่ตอนนี้ค่ะบ่มีแฮงหยมซื่อ
โอ้ เออ
อืม
ตะกี้น่ะ
ๆแต่น้ำแต่น้ำหันเหลือคนเหลือแห้งแล้วตอนนี้
อ่าเรือใส่พร้อม
พอใส่ เลยพอใส่พอ
เออ
ดึงขึ้นคราว
ใจ
เรือใส่พร้อม
เดียวมันก็ออกแรงเนาะ
เลย
โดยโดยโดย
แต่ก่อนหันน้ำหันแพ้แห้งโคอันบ่แพ้
หรือว่า
โอ
ตอนนี้หันคน้บ่แพ้แห้งน้ำแล้วตอนนี้
อืม คนบ่แรงนำ
โดย โอ้นะ
หรือว่า
ดีแต่เพิ่นมาแก้ให้เนาะ
โดย
แต่ว่าเพิ่นก็ง่าย
ห้องห้องนางร้อยก็จักว่าเป็นแบบนั้นคือกันบ่
จังว่า
แต่เก่าเราสูบแล้วมันดังอะเดะ
อืม
อืม
น่าจะคล้ายๆ
แปลว่าเราดึงขึ้นแล้วมันดังโก้คือคือกันเลย
บ่
อืม
อือๆๆอาจจะคือกันแม่น
อาจจะคือกัน แต่พอบ่ถึงคือว่าแล้วนี่เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็เอาท่อมาเพิ่มให้
โอ
แล้วก็
้
ปกติบ่ดังบัดนี้สูบได้ส่ำใดก็บ่ดัง
อืม อืม
ก็น้ำก็ไหลออกคือเก่าแบบเก่าแห้งส่ำเก่า
อืม โอ้ๆๆๆๆคัก
อ๋อ พี่น้อง
แต่เก่าหาได้แต่ตอนทางตะบินหันได้แต่แต่หาหาบหนึ่งอ่ะสองหาบกับครึ่งหนึ่งบัดเดี๋ยวนี้ก็หลายขึ้นกว่าเก่า
อยู่บัด อืม อืมเป็นถังเลยบัดนี้
โดย
ถังสีฟ้านี่ยันเต็มเลย
โดยได้เป็นคุยกับอันนั้นอยู่
สามสี่หดบาดนี้ เออเต็มกระพุ้ยเลยไปพี่น้องใครแต่ว่าเพิ่นมาแก้ให้ฟรีบ่
โดย
เออฟรีแหล้ว
แต่
หลังบริการก็ให้มันสุดๆแล้ว
โดยแม่
ใส่บ่ฮอดเดือนเนาะอา
แม่ ใส่บ่ฮอดเดือนน้ำบ่พอ
มื้อนั้นก็สูบเบิดมื้อก็จังว่าแป๊บเดียวก็เบิดใครแต่ว่าเพิ่นมาแก้ให้จบเจือไปพี่น้องสุดยอด
โดย
ขี่เป็นอยู่บ่คันใหญ่
เออ เอ้าให้พี่น้องก็สิส่ำนี้อำลาพาจาก
สบายดี
น้องแล้วก็เอื้อยเพิ่นโดยสบายดีเอ้าไปพี่น้องก็นี่ก่อนเด้อบ่น้องก็สิได้อำลาพาจากครอบครัวเพิ่นและก็อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปก่อนขอมาขอบใจขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องลุงป้าที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเนาะมื้อนี้มาเยี่ยมยามถามข่าวเอื้อยเอื้อยแดงน้องรจนาเนาะน้องพดน้องนุ่นพ่อแม่พี่น้องขอบพระคุณหลายๆที่รับชมอยู่ดีมีแรงเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี